สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดค่ายนี้นะคะ ก็เพื่อให้น้องๆที่เป็นกลุ่มคณะกรรมการเยาวชนได้มาพบกัน เพื่อเรียนรู้เรื่องที่สำคัญเลยก็คือ 1 ก็คือมาทำความรู้จักกับ UNICEF ว่าเราเป็นใครนะคะ ก่อนหน้านี้เราเจอกันแต่ในออนไลน์ แต่ว่ารอบนี้ก็เป็นรอบแรกที่ได้มาเจอกัน แล้วก็ได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ ว่าปัญหาเด็กเยาวชนในประเทศไทยยังมีเรื่องอะไรบ้าง ที่น้องๆสามารถเข้ามาร่วมสนับสนุนแล้วก็ร่วมคิดได้ เรื่องที่2นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือน้องๆเนี่ยมาพร้อมไอเดียแล้วก็ไฟที่แรงมากนะคะ แต่ว่าจะทำยังไงให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาทักษะที่สำคัญก็คือทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์จากไอเดียของตัวเองเนี่ยเทิร์นมาเป็นโครงการหรือกิจกรรมที่สามารถตอบโจทย์นะคะ สามารถสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุด วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีที่เรามาใช้เวลา 3 วัน 2 คืนในค่ายเพื่อเรียนรู้ 2 เรื่องนี้ค่ะ
ผมชอบการที่ให้ผมคิดนวัตกรรม หาก่อนว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงสิ่งไหน แล้วก็ให้เราคิดมาเป็นนวัตกรรม เพื่อจะนำเสนอให้คนได้เห็นว่าสิ่งที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไง ผมคิดว่ามันเป็นการที่ทำให้เราได้ฝึกหลาย ๆ อย่าง
ชอบกิจกรรมที่ให้ทำงานเป็นกลุ่มค่ะ เพราะว่ามันฝึกความสามัคคีค่ะ แล้วก็เหมือนเราก็ได้แบบคิดทำงานเป็นทีม แล้วก็เราก็แบบได้รับข้อคิดเห็นของทุกๆคน
แต่ละคนก็คือแบบมาจากหลายพื้นที่แล้วก็มีความเชี่ยวชาญแต่ละอย่างเฉพาะอะไรเงี้ยก็ทำให้เราได้เรียนรู้เพิ่มก็เลยคิดว่าชอบตรงนั้นมากแล้วก็ดีที่พี่ๆให้เวลาตรงนั้นเยอะมากมันทำให้เราอ่ะเปิดไอเดียได้กว้างมากๆอะไรเงี้ย
หลายคนคิดได้เชิงแบบสร้างสรรค์มากเลยว่าเขามองเห็นถึงปัญหาสังคมค่ะที่ต้องยอมรับเลยว่าหลายครั้งเราอาจจะมองข้ามไปเขาก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาด้วยวัยแค่นี้ค่ะอย่างหนู 18 เพื่อนๆก็คือไม่เกิน 25 แต่ด้วยพลังความสามารถคืออยากจะแก้ไขปัญหาจริงๆค่ะหนูก็รู้สึกประทับใจแล้วก็เห็นถึงความร่วมมือของพี่ๆทุกคนค่ะหนูก็เลยแบบรู้สึกดีค่ะที่แบบได้มีโอกาสได้เข้าร่วมงานนี้ค่ะ
พี่ๆทุกคนเนี่ยคือเป็นกันเองมากเรารู้สึกเรามีความสุขในการที่จะทำนะฮะทำเสร็จแล้วเนี่ยไอ้กระบวนการต่างๆเนี่ยนะฮะมันทำให้เรานำไปต่อยอดก็คือเราแค่อบรมไม่กี่วันแต่เราสามารถนำไปทำได้จริงแล้วเป็นสิ่งที่คิดออกมาสามารถเกิดผลได้จริงๆทั้งไม่ว่าจะวงกว้างวงคนแคบๆหรือว่าวงระดับใหญ่ๆระดับโตเราก็สามารถนำไปทำได้จริงเลย
ขอบคุณมากที่มีแบบพื้นที่แบบนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยเนาะที่ให้เด็กได้มามีส่วนร่วมแล้วก็เรารู้สึกว่า พี่ๆอะฟังเราจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ทำไปแล้วไม่มีใครฟังอะไรเงี้ย
เสียงของพวกหนูอาจจะเป็นเสียงเล็กๆนะคะแต่ว่า UNICEF ก็ยังเห็นความสำคัญค่ะและอยากจะนำเสียงของพวกหนูเนี่ยไปพัฒนาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่ UNICEF จัดกิจกรรมค่ะได้เรียนรู้มากมายหนูต้องยอมรับเลยว่าเติบโตมาจาก UNICEF เมื่อก่อนหนูไม่ใช่เด็กที่พูดเก่งพูดคล่องมีความสามารถขนาดนี้เป็นเด็กเงียบๆเป็นเด็กผู้พิการทางด้านสายตาด้วยค่ะเราถูกตีกรอบว่าเราด้อยกว่าคนอื่นเราเป็นเด็กที่อยู่ข้างหลังไม่มีใครที่จะมองเห็นแต่ UNICEF กับลองให้เราได้ลองมาจัดกิจกรรมลองมาเป็นจากผู้รับให้ลองเปลี่ยนมาเป็นผู้ให้ ก็สร้างให้เราแบบเห็นถึงคุณค่าของตัวเองตระหนักรู้ว่าต่อไปนี้เราจะใช้ชีวิตยังไง เราจะให้ใครได้บ้าง และเราอยากจะมีชีวิตยังไงค่ะ